ฉันไล่คุณออก
ผมเสียใจด้วยนะพี่
งานนี้จะเป็นตัววัดว่าคุณเหมาะสมกับตำแหน่งนี้หรือเปล่า ถ้าคุณทำได้ดีฉันจะขึ้นเงินเดือนให้
เดียจะส่งงานให้คุณอีกเรื่อยๆ ถ้าคนอื่นรู้ เดียจะไม่ส่งงานให้คุณอีก
ได้ครับ
คุณเป็นถึงรุ่นพี่แต่ไม่มีความรับผิดชอบทำงานไม่เสร็จตามกำหนด สู้รุ่นน้องอย่างคุณนัทเขาก็ไม่ได้
ผมขอโทษครับคุณหมู
มันสายไปแล้ว ฉันจะมอบงานนี้ให้กับคุณนัททำแทน
แล้วคุณกันล่ะคะ
ฉันไล่คุณออก เพราะฉันไม่จำเป็นที่ต้องจ้างคนทำงานที่ฉันไม่ได้ไว้
ผมเข้าใจครับ พี่ยินดีด้วยนะ
คุณหมูครับผมจะได้เงินเดือนขึ้นด้วยไหมครับ
ฉันขอดูผลงานคุณสัก3 เดือนนะ ถ้าคุณทำงานออกมาได้ดีฉันจะขึ้นเงินเดือนให้
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับคุณหมูงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ พี่กัน คือ ผมเสียใจด้วยนะพี่ ผมไม่น่าให้พี่ช่วยทำงานเลยพี่ก็เลยทำงานไม่เสร็จเลย
ไม่ใช่ความผิดนายหรอก พี่ทำงานไม่ทันเองแหละ
แล้ว พี่จะเอาไงต่อ
ไม่รู้เหมือนกันนะ บางทีพี่อาจจะขายบ้านแล้วก็ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด
ไม่ได้นะพี่กันถ้าเกิดพี่ไปแล้วใครจะช่วยผมทำงานน่ะ
นายทำเองได้อยู่แล้วนะ นายเก่งจะตาย
คุณกันช่วยงานคุณนัท จนงานตัวเองไม่เสร็จเลยเหรอเนี่ย
ผมแย่งตำแหน่งพี่กันมาได้แล้ว
จริงเหรอคะ แล้วได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นเลยไหมคะ
ยังอ่ะ เขาขอดูผลงาน3 เดือน
ฮะโคตรเคี่ยวเลย ว่าแต่ไม่มีพี่กันแล้วคุณจะทำงานเองได้เหรอคะ
อย่าลืมสิว่าบ้านเราอยู่ใกล้บ้านพี่กันนะ ผมก็ไปให้พี่กันทำงานให้เหมือนเดิมได้ไง
คนใจดีอย่างพี่กันอะโง่จะตาย แค่เราเอาอกเอาใจซื้ออาหารไปให้บ้างไปช่วยทำสวนบ้างพูดยกย่องว่าเขาเป็นรุ่นพี่แค่เนี้ยเขาก็ยอมทำงานให้เราละ
เราเห็นจุดอ่อนของมัน เราก็ใช้ความใจดีของมันให้เป็นประโยชน์
งานชิ้นต่อไปของคุณ คือวางแผนการตลาดสินค้าตัวนี้
กำหนดเปิดตัวสินค้าอีก3 เดือนข้างหน้าค่ะ
งานนี้จะเป็นตัววัดว่าคุณเหมาะสมกับตำแหน่งนี้หรือเปล่า ถ้าคุณทำได้ดี ฉันจะขึ้นเงินเดือนให้
คุณนัททำได้อยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าเก่งจนแย่งตำแหน่งคุณกันได้เลยนี่คะ
แต่ถ้าคุณทำไม่ได้ ฉันจำเป็นต้องลดตำแหน่งคุณลง
ครับเจ้านาย ผมจะไม่ทำให้เจ้านายผิดหวังเลยครับ
ดี เชิญค่ะ
ขอบคุณครับเจ้านาย
ของฝากค่ะพี่กัน
ขอบใจนะฟ้า
พี่กันพอดีเมื่อวานผมเพิ่งได้งานมาใหม่อ่ะพี่ช่วยผมทำงานหน่อยสินี่พี่
พี่นาเขากลัวว่าพี่กันอยู่บ้านแล้วสมองจะเสื่อมเขาเป็นห่วงก็เลยเอางานมาให้พี่กันทำอะค่ะ
ขอบใจนะนัท แต่เมื่อวานพี่เพิ่งไปหาหมอมา หมอบอกให้พี่หยุดทำงานสักพัก เพราะว่าสุขภาพไม่ค่อยดี
นี่พี่อาการหนักขนาดนั้นเลยเหรือพี่กัน
คงจะเพราะความเครียดแหละ ร่างกายมันก็เลยประท้วง
แล้วเรื่องงานนี้ตกลงว่าไงคะ
นัทคงจะต้องทำเองแล้วแหละ พี่เชื่อว่านัททำได้อยู่แล้ว
แต่พี่เคยรับปากว่าพี่จะช่วยพี่จะผิดคำพูดไม่ได้นะพี่กัน
พี่การทำเหมือนพี่นาเขาเป็นคนอื่นอะทั้งที่พี่นาเขารักและเคารพพี่มากเลยนะคะ
เดี๋ยวนะ ที่พี่ช่วยงานนะ มันเป็นน้ำใจนะไม่ใช่หน้าที่ นี่เข้าใจอะไรผิดกันหรือเปล่า
งั้นก็ไม่ต้องกิน เรากลับกันเถอะพี่นัท
ขอบคุณนะคะ ที่ยอมทำตามที่เดียบอก นี่ค่ะ งานที่เดียจะให้คุณกันทำ
แบบนี้คุณหมูจะไม่ว่าเหรอครับ
ก็อยากให้คุณหมูรู้สิคะ แล้วก็อย่าบอกคนอื่นด้วย โดยเฉพาะคุณนัท
ทำไมล่ะครับ
คุณไม่ต้องรู้หรอกค่ะ ถ้าคุณทำได้ เดียจะส่งงานให้คุณอีกเรื่อยๆ ขออย่างเดียว อย่าให้คนอื่นรู้ ถ้าคนอื่นรู้ เดียจะไม่ส่งงานให้คุณอีก
ได้ครับ
ถ้าให้เดียเดา งานที่คุณนัทมาให้คุณกันทำเป็นงานตัวเดียวกับที่เดียมาให้คุณกันทำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คุณเดียรู้ได้ไง
เดียกำลังจับผิดคุณนัทอยู่ค่ะ ถึงได้ขอให้คุณกันช่วยเก็บเป็นความลับไงคะ เดียขอตัวกลับก่อนนะคะ เดี๋ยวเดียจะรอดูผลงานค่ะ
นี่ผลงานของคุณจริงเหรอ ไม่น่าเชื่อ ฉันถามจริงๆนะ ที่ผ่านมาเนี่ย คุณทำงานเองหรือว่าให้คนอื่นทำให้
ผมทำเองครับ แต่ครั้งนี้ อาจจะกดดันเกินไปครับ
ถ้าคุณทำงานภายใต้ความกดดันไม่ได้ แสดงว่าคุณไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้ค่ะ
คุณเดียพูดกับผมแบบนี้ได้ไงอ่ะ
เดียเขาเป็นคนสนิทฉัน ฉันยังต้องฟังเขา ถ้าคุณนัดว่าเดียก็เท่ากับว่าฉัน
คุณหมูคะ ลองดูงานนี้สิคะ
แบบนี้สิที่ฉันต้องการ นี่เดียเป็นคนทำเองเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ แต่ว่าเดียไปขอให้คนคนหนึ่งทำให้ค่ะ
ใครอะไปเรียกตัวมาสิ ฉันจะให้เขาทำงานนี้
แล้วตำแหน่งล่ะคะ
ฉันก็จะปลดนัดออก แล้วให้เขาทำตำแหน่งนี้แทน
เรื่องเงินเดือนล่ะคะ
ส่วนเงินเดือนเนี่ย ก็จะให้เท่าของคุณกันสมัยก่อน
แต่เดียว่าน่าจะเพิ่มเงินให้เขาอีกนิดนะคะ
ตกลง ทำงานดีขนาดนี้เนี่ย ฉันไม่ปล่อยให้หลุดมือหรอก
ค่ะ งั้นเดียตามเขาเข้ามาเลยนะคะ
แล้วผมล่ะครับคุณหมู คุณหมูจะทำแบบนี้ผมไม่ได้นะครับ
ฉันให้โอกาสคุณแล้วนะคุณนัท แต่คุณทำพลาดเอง
เข้ามาได้แล้วค่ะ
พี่กัน
ผลงานนี้เป็นผลงานของคุณกันค่ะ คุณกันเป็นคนทำงานนี้ค่ะ
หมายความว่าไงอ่ะ
ผลงานที่ผ่านมาของคุณนัทเป็นฝีมือของคุณกันค่ะ ที่คุณกันทำงานส่งไม่ตรงตามกำหนด ก็เพราะว่าคุณนัทขอร้องให้คุณกันช่วยทำงานให้ค่ะ
นี่แสดงว่าฉันถูกหลอกเหรอ คุณกันเองก็ถูกหลอกใช้เหมือนกัน
ค่ะ คุณนัทรู้ว่าคุณกันใจดี ก็เลยทำตัวน่าสงสาร แล้วมาขอร้องให้คุณกันช่วยทำงานให้ค่ะ
ขอบใจมากนะเดีย ที่ไม่ทำให้ฉันเนี่ยต้องเสียคนทำงานดีๆแบบนี้ไป
การที่คุณกันใจดี เป็นช่องทางให้คนเลวๆเอาเปรียบค่ะ บางครั้งการให้ความจริงใจกับใครไป มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้ความจริงใจนั้นกลับมา ตรงกันข้าม เขาจะมองว่าเราโง่ด้วยซ้ำค่ะ ที่ใจดีแบบนั้น
คุณนัท ฉันไล่คุณออก เพราะว่าฉันไม่ต้องการให้มีพนักงานแบบนี้ในบริษัทฉัน เชิญคุณออกไปวันนี้เลยนะ เชิญ
คุณหมูอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
เชิญค่ะคุณนัท
กางร่มให้คนอื่นได้ แต่ไหล่เราเองต้องไม่เปียก อย่างโง่ยื่นร่มให้เขา แล้วตัวเราต้องยืนตากฝน การให้ความจริงใจกับใครไป มันไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ความจริงใจกลับมา
คุณหมูครับ แล้วผมจะได้เงินเดือนขึ้นด้วยไหมครับ
ฉันขอดูสัก3 เดือนอุ้ยเอาใหม่
ห้า
4 3 2
พี่เคยรับปากกับผมว่าพี่จะทำพี่จะผิดคำพูดไม่ได้นะพี่กัน
พี่ทำแบบนี้กับ <laughs> กับนัท
5 4 3 2
ได้ครับ
มาแล้วก็ไป
เย่ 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 เย่